เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานา กสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากันที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ มาเยี่ยมเพื่อนมิตรใน Facebook แล้วก็ติดตาม YouTube ตั้งแต่ถึงสื่อถึงคนมาเลยนะครับผม พี่กิติชัย โพนรัมย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ติดตามกันมาตลอดเลย
ตลอดนะครับตั้งแต่ถึงสื่อถึงคนนะครับเพราะว่ามันชอบครับชอบมัน
อ๋อ
คือเราก็ มาในจะแบบนี้เราก็เลยต้องหา
อ๋อหาสื่อดู
สื่อดูเอาครับ
ครับ
เนี่ยแต่บังเอิญก็มาเจอ
อ๋อ
เราก็เพิ่งจะลงมือทำ นะลงมือทำแบบเรื่องปัจจัยไม่ค่อยจะมี
ไม่มีเลยว่างั้นเถอะ
ไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่ค่อยจะมี
แล้วเหมือนกับว่าทางครอบครัวก็ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยครับ
เขาว่ายังไงบ้างเล่าให้ฟังบ้างดิ
เนี่ยแม่เขาบอกว่า ถ้าจะปลูกต้นไม้จะทำอะไรเนี่ยแม่แบ่งที่นาให้แล้วถ้าจะปลูกต้นไม้ต้นอะไรอย่าเพิ่งพูดมากให้ทำดูก่อน ทำให้แม่ดูก่อน
ครับ
ผมก็เลยหุยทำไมฉีดยาแรงจังอย่างเงี้ยนะภาษาลูกกับแม่นะ
อ่า
เนี่ยผมก็เลยว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำให้แม่ดูประมาณเนี้ย ผมก็เลยกลับไปบ้านที่สุรินทร์บ้านแฟนที่สุรินทร์ผมก็เลย ไปหา พี่หนึ่ง
อืม
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักพี่หนึ่งเลย
ครับอ๋อ
ไม่รู้จักพี่หนึ่งเลยก็ไป
ครับ
พอไปเสร็จไปเจอพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็นั่งคุยแกสักพักหนึ่งแกก็บอกว่าพอดีเลยวันนั้นแกบอกจะมีอบรม
อ๋อ
วปอครับ
ครับ
แกก็เลยให้ไปที่ของพ่อคำเดือง
อ๋อ
อย่างเงี้ยพอไปพ่อคำเดืองเสร็จพอวันที่ผมไป เขาเลื่อน
ครับ
พี่แม็กโทรบอกหมดทุกคนแต่เหลือผมคนเดียวไม่ได้โทรบอก ผมก็ไปจากสุรินทร์ไปผมก็บอกว่าเอ้าไหนๆมาแล้วมีตรงไหนที่เปิดอื่นแกก็เลยส่งมาที่อาจารย์ไพรัตน์
อืม
เนี่ย ก็เลย
ก็ได้ไปอบรม
ใช่ครับก็เลยไปอยู่กับอาจารย์ไพรัตน์ เนี่ย อาจารย์ไพรัตน์โอ้ยไปเจอ ทั้งที่ผมไม่เคยเจอครับ
อ๋อ
ไปเจอ ไปอยู่เหมือนที่เขาอบรมกันเงี้ยแบบเนี้ยเราก็ได้เห็นที่เราไม่เคยมีครับ
ครับ ครับ
เนี่ย คือเห็นจริงๆอ่ะเห็นจริงๆตั้งแต่การเริ่มต้นไม่ใช่ว่าเราไปเห็นตอนที่ต้นไม้มันโตอะครับ อย่างเงี้ย
มันก็ถึงได้ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
โอ้ยมันเหมือนน้ำทิพย์ชโล
โอ้
มใจอะครับถ้าพูดตรงๆ
ครับ
เนี่ย พอเรา
และที่ติดตามสื่อผมนี่เป็นไงบ้างได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
คือได้ประโยชน์คือผมได้ประโยชน์มากที่สุดคือการแยก เพราะว่าเราต้องไปดูเสร็จเราต้องกลับมาดูพื้นที่ของเรา
อืม
เนี่ยกลับมาดูพื้นที่ของเราว่า ตัวเรามีอะไรมั่ง
อืม
ตรงนี้มีอะไรมั่งเราพร้อมอะไรครับคำว่าพร้อมอะไรเงี้ยครับเราจะเริ่ม
ครับ แต่ดูสื่อ YouTube นี่มันไม่ต้องเดินทางเนาะ
ไม่ครับเพราะว่าเพียงแต่ว่า จ่ายแค่ค่ารายเดือน
ค่าเน็ต
ใช่ครับประมาณนั้นแต่ว่าความรู้เนี่ย
ครับ
มันอยู่ในห้องในนอกห้องเรียนครับ
อืมครับ
เนี่ย
ก็ได้เห็นหมดเลยดิ
ก็เห็
ที่ผมไปที่ไหนที่ไหนก็เห็นหมด
นทุกอย่างที่พี่เปียกทำ
อืม
มันอยู่ที่เราจะ เอา มาลงตรงนี้ไหมประมาณนี้ครับเนี่ย แต่พวกกล้าไม้ที่เห็นเนี้ย
ครับ
เนี่ยเป็นของพี่สมศรี
อ๋อ
เจอกันโดยบังเอิญอีก
อ๋อ
ขับรถไถผ่าน
อ๋อผ่านแปลงแกนะ
แพงแกเพราะตอนนั้นผมกำลังจะหาต้นยางนาลงแต่ผมไม่รู้ผมก็ไปถามทุกที่เขาขายต้นละ20 บาท
อ๋อ
แต่พี่สมศรีตอนนั้น61นะแกก็เพิ่งที่ก่อนที่พี่เปียกจะไปถ่ายครับ
อ๋อ
เนี่ย ก่อนที่พี่เปียกจะไปถ่าย
แล้วได้ไม้ต้นเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นพี่สมศรีแกให้10 บาท
อ๋อ
10 บาทของพี่สมศรีหมายถึงว่าเหมือนทั้งให้ทั้ง
แจกให้แถม
โหมัน ใช่ประมาณนั้นนะครับ
แถมอืม
เนี่ย แล้วก็ตอนนั้นมันเป็นต้นขางเปียครับคือว่าเปียเนี่ยต้นเนี้ย
อืม ครับ
อันนี้ตอนมิถุนาปี
ครับ
61ไม่มีระบบน้ำมีแต่ระบบน้ำหิ้ว
เออ อ๋อใช้ระบบหิ้วกับหาบ
ครับ
อ๋อ
ก็ใส่รถใส่น้ำมาจากรถใส่รถมาแล้วก็มาลดเอา
อืมแล้วนอกจากแม่ที่ไม่เห็นด้วยแล้วพ่อเห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วยอย่างแรง
พ่อว่าไงฮะ
พ่อบอกทำแบบนี้ไม่อายชาวบ้านเขาเหรอ
เออ
เนี่ย เราก็เฮ้ย <laughs> มัน
นี่ได้ยาแรงนั่นเลย
โอ้มันพูดตรงๆครับมันเหมือนแบบว่ามันเป็นพลังเพราะว่าตอนที่ไปอบรมแล้วได้คุยกับพ่อคำเดือง
ครับ
พ่อคำเดืองมีคำพูดของพ่อคำเดืองที่ทำให้ผมเห็นสัจธรรมหมายถึงว่าชีวิต
ครับ
เนี่ยคนเราเกิดมาเนี่ย เพื่อที่จะมาใช้มาอยู่ร่วมกับธรรมชาติ
ครับ
แต่ทุกคนกลับมอบให้ธรรมชาติ
อืม
คือกับบางคนกลับมอบให้สิ่งไม่ดี
อืม
หมายถึงน้ำอ่ะเหมือนน้ำกินอ่ะ
ครับ
เราอยากได้น้ำที่บริสุทธิ์ แต่เรากลับปล่อยน้ำเสียลง
อืม
คำพูดตัวนี้มันก้อง
อืม
มันก้องอยู่
ครับ
ในหู แล้วพอไปที่ <coughs> พ่อผาย
ครับ
นะกลุ่มอิโต้น้อย
อ่า
พ่อผายก็บอกผมอีกว่า พูดเรื่องที่พ่อทีนี้เนี่ยแกก็เลยบอกผมว่าพ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณ
ครับ
มือข้างหนึ่งแม่ให้มา ของพ่อให้มาเขาบอกเอามือตัวเรานี่แหละ
ครับ
เนี่ยอยากได้อะไรทำไปเลย
อืม
เนี่ย คือนี่ผมก็เลยบอกว่า ก้าวตามพ่อเดินตามปราชญ์
อืม
มันก็เลยที่ว่าทำให้เราต้องเห็น ไม่ต้องไปมองไกลครับ
ครับ
มองใกล้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่ผมมีผมก็ต้องเอาตรงนั้นมาจับตรงนี้
ครับ
ตรงนี้จับตรงนั้น
และตอนเนี่ย แม่ก็ไม่เห็นด้วยพ่อก็คัดค้านแล้วทำไมยังทำอยู่
เพราะว่าคือเราผมพูดตรงๆว่าคำพูดของพ่อกำเดืองแล้วจิตของผมมันเป็นอย่างนี้คือผมมาจากธรรมชาติ
ครับ
ผมมาอาศัยธรรมชาติ แล้วช่วงเวลาคนหนึ่งแล้วอ่ะพอเราไปเห็นคนอื่นดูสื่อพี่ตามเนี่ยความจริงผมต้องบอกตรงๆว่าคนเรามันมีความอยาก และมีความอิจฉาอิจฉาไม่ถึงอิจฉาในสิ่งที่เขามี
ครับ
สิ่งดีๆต้นไม้มันมีเราอยากจะมี เนี่ยเพื่อจะคืนเพื่อที่ชีวิตเรามีเราอยากจะอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
เนี่ยธรรมชาติที่เราสร้าง เนี่ยคือจุดตรงนี้คือเรา เพราะยังไงตายไปมันเอาไปไม่ได้หรอกครับพี่
ก็เลยยังฝืนทำ
คือไม่ใช่ฝืนคือตั้งใจเลยครับ
ตั้งใจทำแต่แม่คือพอปลูกต้นไม้ปุ๊บอะไรแม่พ่อมาเห็นไหม
ครับ ตอนนั้นแกจะไม่เห็น
อ๋อ
คือแกจะผ่านตรงเนี้ยผ่านไปผ่านมาผมก็คือผมจะไม่ค่อยพูดอะไรกับแกเพราะผมมีพี่สาวสี่แล้วผมผู้ชายคนเดียว
อ๋อ
แล้วผมก็ไม่ค่อยสนิทกับพ่อจะไม่คุยกับพ่อเท่าไหร่ อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ไอ้ตอนนี้เริ่มที่เห็นต้นไม้นี่คือประมาณมิถุนา61
ใช่ครับมิถุนา61โซนนี้ครับ
อ๋อ
โซนนี้คือเมื่อก่อนมันจะเป็นคันนาเล็กๆแล้วผมมีรถไถตัวเอง
อืม
36แรง พอแม่ให้แบ่งที่นาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็ดันจากตรงนี้ไปก่อน เพราะว่าผมดูสื่อพี่ไงครับ
อ๋อ
ดูสื่อมือหนึ่งบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากคิดอะไรไม่ออกปลูกกล้วย
อ่า
เนี่ยมันสมองมันขึ้น
ครับ
ตอนนั้นรั้วก็ไม่มี
อืม
เสาต้นละ100
ครับ
โอ้ต้นละ100ผมมานั่งคิด โอ้ย
เอาตังค์ที่ไหน
ตังที่ไหนอ่ะ
อ่า
<laughs> ผมก็เลยว่า ต้องปลูกไว้ก่อนครับต้องปลูกไว้ก่อน
อ๋อ ก็ดันคะนามากว้างประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย ใช่ ตรงนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่แค่นี้ก่อนครับพี่
ครับผม
แค่นี้ก่อน
ครับ
คือไอ้ตัวนี้ผมปลูกทีหลัง
อ๋อ
ผมจะเอาแนวนี้ก่อน
แต่ที่ดันมาให้เห็นตรงข้างหน้านี่ก็กว้างประมาณสัก5 เมตร4 เมตร5 เมตร
ครับเนี่ย
โอ้ตอนดันนานี่แม่เห็นไหมเนี่ย
ไม่ให้เห็น
ไม่เห็น
เพราะว่าผมคิดว่า แม่ให้ผมแล้ว
อ๋อ
แม่ให้ผมแล้วผมก็ต้องทำประโยชน์ให้มากที่สุด
ครับ
เนี่ย
อันนั้นไอชุดที่มิถุนา61คือต้นใหญ่ๆนี้เนาะ
ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ไอชุดนี้มาปลูกเสริม
มาที่หลังเนี่ยวันพืชมงคลปีที่แล้วครับ เนี่ย
นี่ขนาดหน้าแล้งอย่างนี้มันยังทอดยอดดีเลย
ก็ผมไปคุยกับพ่อคำเดือง
มีเคล็ดลับ ครับ
พ่อคำเดืองหมอใหม่มอบสิ่งล้ำค่ามากที่สุดเลยคือที่คนขนขวายอ่ะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าแกบอกว่า เรากลับไปสิ่งที่เรามีคืออะไร
ครับ
แล้วผมมาบวกกับพ่อผายสิ่งที่ผมมีคือมือ
ครับ
และกำลังสิ่งที่ผมมีแถวนี้คือฟาง
อ๋อ
ผมก็เลยผ่านไป1 ปีผมห่อฟางรอบนี้ก่อนหมดแล้วอ่ะผมก็เลยเข้าใจจริงๆแล้วนะธรรมชาติไม่ได้โหดร้ายกับเราเลยนะเพียงแต่เราเอาเปรียบธรรมชาติเกินไปเราเลยมองข้า
ครับ อืม ครับ
มผมก็เลยเอาสิ่งตรงนี้แหละ อันนี้มันยุบปุ๊บผมก็จะ ห่มเขาอยู่อย่างเงี้ยครับโดยที่ผมไม่รดน้ำ
โอ้มันก็เย็นเนี่ยยางนาขนาดหน้าแล้งๆมันยังทอดยอดได้ดีนะ แล้วตอนนี้มีน้ำลดไหม
มัน ไม่มีครับผมบอกไม่มีผมคือจบแล้วจบเลย
อ๋อ แต่ตอนที่เริ่มปี61นี่ใส่รถปิกอัพมา
ใส่รถปิกอัพมาแล้วจะมีถังสีน้ำผมจะเก็บไว้ดู
แล้วก็เอาน้ำหยอด
คือใช่ครับน้ำหยอดไว้แค่นั้นแหละอันนี้พริกของพี่สมศรีให้มาผมก็ปลูกอย่างเงี้ยอันนี้ตามพ่อคำเดือง
อืม ครับ อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรปลูกครั้งเดียวจบแล้วก็รดน้ำพาลูกสาวมาปลูกผม
มันก็ยังได้กินนะ
ก็เก็บกินอย่างเงี้ยเพราะนี่คืออินทรีย์ 100% ถ้าพูดถึง
นี่พริกกับยางนาก็อยู่คู่กัน
<laughs> คู่กันครับคู่กัน
หรือปลูกป่าจะกินอะไรเนี่ยเขาบอกปลูกป่าจะกินอะไร
<laughs> กินอย่างที่เห็นนี่เลยครับ
ฮ่าฮ่า
นี่แหละ
นี่ไงพริกมะเขือเนี่ย
ครับ
ต้นแปะตำปึงเนี่ย
เนี่ยครับก็พวกนี้เป็นนี่คือผมเก็บกินเพราะว่าผมเปลี่ยนการกินผมมา9 ปีแล้ว
เปลี่ยนอะไรกินไง
กินมังสวิรัติครับ
เอ้าเหรอฮะโอ้โห
ครับ ผมก็เลยเห็นสัจธรรมว่า อย่างนี้แหละครับคือเราจะไม่พูดอะไรมากเราก็บอกว่าจริงๆแป๊ะตำปึงเนี่ยมันเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็คลุมหน้าดินได้ด้วย
ครับ ครับ
ต้นยางนาของผมรอดเพราะว่าแป๊ะตำปึง
โอ้
แล้วก็มีถั่วพลา
ครับ
ปอเทืองคือจะคลากกันให้ได้เลยแล้วก็มีหม่อน
อืม
คือพ่อผายแกบอกว่า อะไรมีอะไรเราปลูกให้มันเขียวไปหมดให้ก่อน
อ๋อ
พ่อคำเดิมบอกว่าใส่ไปเต็มที่เลย
ครับผม
อย่างเงี้ยอาจารย์ไพรัตน์ก็ ใจเย็นๆค่อยคิดค่อยทำ เนี่ยมันมีแต่ระดับ
<laughs> โอ้ระดับปราชญ์เนาะทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
อันนี้มันรอดมาได้ก็เพราะเนี่ยเนาะห่มฟาง
ใช่ครับ
แต่ชุดนี้
เนี่ย
1 ปีนะฮะ61ตอนนี้มัน63แล้ว ก็ประมาณปีกว่า
ปีกว่าครับถ้าพูดรวมๆก็ประมาณปี8 เดือนนะครับปี 8 เดือน
1 ปี8 เดือน
ถึงปี8 เดือนตอนแรกนี่ต้นนี้โดนวัวควายมาเล่นหมดเลยนะครับ
อ่า
เขามาเล่นเพราะว่าปีแรกผมไม่มีทุนนะครับ
อ๋อ
ผมพูดตรงๆว่าผมไม่มีทุนเพราะเสาต้นละ100ก็มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ว่าต้องซื้อเสามาเพื่อมาป้องกันกระสิ่งตรงนี้เพราะเราอยู่กับคู่ชุมชนนะครับ เพราะชุมชนมาก่อนเรา
ครับ
เนี่ยเราก็ต้องเห็นใจชุมชนชุมชนก็ต้องเห็นใจเรา
อืม
เนี่ย
แล้วอย่างนี้ยังไงไปหาเงินที่ไหนมาหาซื้อ
คือบังเอิญผมแต่ก่อนผมเป็นช่าง
รั้ว อ่า
เป็นช่างแอร์ช่างฟิล์มเป็นรถยนต์แต่ว่าพอหยุดงานมาผมก็
ครับ
อยากเป็นช่างอีกผมก็ไปเรียนรู้หัดทำเฟอร์นิเจอร์กับน้องบ้านหลังที่เขียวเนี่ย แล้วแต่เขาจะบอกว่างานเร่งด่วนผมก็จะไป
ครับ
เดือนหนึ่งก็ได้มาประมาณ 2-3 หัวก็มา
มาซื้อทีละ
ประมาณ ใช่ใช่ทีละนิด
ไม่ได้ซื้อทีเดียวใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
โอ้โหนี่ตัวอย่างของคนไม่มีเงินเลยนะ
ครับ
นะ
อันนี้มะละกอผมก็ปลูกอะไรก็ปลูกอันนี้คือ
อ๋อ ก็ค่อยๆเก็บเงินซื้อเสารั้วมาไปทีละหน่อย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ นี่
เนี่ยครับ
มาไอ้
นี่
กล้วย
กล้วยเมื่อก่อนปลูกแค่ต้นเดียว
สุกแล้วเนี่ย อ่า
นี่พ่อกำเดืองว่า ปลูกกล้วยต้องได้กินกล้วย
จ้า
เนี่ยทำนาโอ้พ่อกำเดืองพูดเราเหมือนแบบว่ามันเห็นชีวิตจริงคนเราเกิดมาไม่ใช่ว่า มาเบียดบังธรรมชาตินะครับ เนี่ย
โหนี่ห่มฟางหนามาก
เพราะผมเห็นปีที่แล้วว่ามันเห็นผล
ๆครับ อืม
ปีนี้ แถวนี้น้ำมันท่วมแล้วฟางมันเยอะ
ครับ
ผมก็ได้โอกาสผมใช้แรงรถกระบะคันนั้นแหละกับลูก ส่วนมากจะลูกชายลูกสาวเขาจะไม่ค่อยแต่บางทีเขาก็มา อย่างเงี้ยเหมือนต้นยางนา
ยุทธศาสตร์กล้วยๆนี่ได้ผลเนาะ
โอ้พี่ผมบอกเลยว่า ผมยอมรับว่าถ้ามีบุคลากร ที่ให้ความรู้แบบนี้ถ้าคนที่ว่า คิดอะไรไม่ออกอะครับปลูกกล้วยไว้ก่อนเลย
อ๋อ นี่ชัดเจนเลย
เนี่ย
มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงยางนา
เนี่ย เนี่ย
และใบขนาดหน้าแล้งยังทอดยอดดีมากเลย
เนี่ย
ครับ
มะละกอผมก็กินไม่ไหวแถวนี้จะเป็นยูคาทั้งหมดนะฮะแต่ก่อนผมขุดจนจอบหักนะครับ
แล้วเนี่ยป้ายแนะนำป้ายหน่อยฮะ
ก้าวตามพ่อนี่หมายถึงว่าผมเห็นพวกพี่แหละทำ
อ่า
คือบังเอิญเราก็เฮ้ยทำไม พอดีช่วงนี้ผมติดช่วยเขาสร้างงานที่บ้านนะครับผมว่าจะทำเสร็จผมจะมาขึ้นป้าย
ครับ
นะขึ้นป้ายก็แบบว่า คือหน้าที่เล็กๆด้วยความน้อมด้วยความศรัทธา
อืม
คือเราเห็นนะครับว่าเราทำได้เราอยากกินอะไรก็ปลูกตรงนั้น
ครับ
ฟักทองแค่หนึ่งหลุมแต่ทำไมเขาจึงออกให้ผมถึงมากมายขนาดนี้ครับ ผมปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ
โอ้
เนี่ย
นี่ไม่ใช่ลูกเล็กๆนั่นเนี่ย
ผมปลูกทิ้งปลูกขว้างแต่ตรงนี้ประมาณเกือบ10 กว่าลูกครับหลุมเดียวครับ
อ๋อ หลุมเดียว
หลุมเดียวแต่ว่าผมต้องบอกนิดหนึ่งว่าผมไปเอาปุ๋ยคอกมา
ครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยวัวมาเนี่ยผมหมักไว้ผมเป็นกองเนี่ย แล้วผมจะทำงานเป็นระบบถ้าคนไหนที่ไปอบรมจากปราชญ์มาเนี่ยทำงานเป็นระบบจะไม่เหนื่อย
ครับ อ๋อ
คือขุดหลุมไว้ก่อนแล้วก็เอาปุ๋ยกองแล้วก็ใส่ไว้ก่อนทีเดียวให้มันจบทีเดียวครับ
เตรียมหลุมก่อน เตรียมหลุม
ครับ
ลึกไหมขุดลึกไหม
ดินตัวนี้ผมประมาณ50 เซน
อ๋อ
50 เซนต้องทำทีเดียวให้มันอยู่ครับ
แล้วลองขุดหลุม50 เซนแล้วลองด้วยปุ๋ย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วกินหมักนานไหม
ไม่คือปุ๋ยตัวนี้ผมหมักไว้ประมาณข้ามปีแล้วครับปุ๋ยคอกเนี่ยคือมัน
อ๋อ
จะไปเพราะว่าที่ผมติดตามสื่อเปียกเพราะว่าผมทำจุลินทรีย์เองด้วยอะไรด้วยพอกินตั้งแต่ผมกินมังมาผมจะ พยายามอันนี้มาครับ
อืม ครับ
เนี่ย
คราวนี้แล้วเราขุดหลุมเสร็จหมักด้วยปุ๋ยแล้วปลูกเม็ดเอาเม็ดมาหย่อนหรือก้า
เอาเม็ดมาเลยครับเพราะผมเป็นคนที่ว่าเหมือนพ่อกำเนิดบอกว่า จะให้พืชมันดูแลกันเอง
อ๋อ
เนี่ยบริเวณเนี่ยให้พืชมันดูแลกันเองต้นพยุงเมื่อกี้
ครับ
ผมไปซื้อต้นข้ามปีมาครับ
อืม
เนี่ยมิถุนาวันพืชมงคลที่ผ่านมาโซนนี้แต่โซนนี้จะโดนน้ำท่วมหมด
ครับ
ตอนนั้นผมจะเดินไม่ได้
ครับ
เพราะว่าผมไม่เข้าผมปิดสวนเลย
อืม
มันยุบยับยุบยับอย่างเงี้ยผมไม่กล้าเพราะว่า ต้นสะเดาที่ไปเจอที่พี่ที่งานคนมาตอนนั้นอ่ะฝั่งโน้นโอ้ยมันจะตายหมด ก็นี่ไม่ตาย
ครับ
มันกำลังฟื้นตัวมาครับ
แล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มาเห็นบ้างไหมเนี่ย
เห็นแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
แกมาแอบดูครับ
เหรอ
แกเซอร์ไพรส์ผมชุดใหญ่เลย
เออเป็นไงอะ
นู่นแกมาสูบสระเมื่อวานครับ
อ๋อ
แกโอนน้ำไปไว้สระเขาฝั่งนู้นให้ผมแกจะขยับสระให้ผม
ครับ อืม
แกบอกว่า ทำไปเลยทำเต็มที่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะขุดสระให้ใหม่
โอ้โหสุดยอด
ผมก็เลยบอกว่า อุ้ยตอนแรกกว่าจะรวบรวมความกล้าโทรมาเมื่อวานผมต้องข่มใจว่าเฮ้ยพ่อเล่นเราอีกแล้วเหรอ
อ่า เออ
อย่างเงี้ย
ครับ
พอแกพูดบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะขุดสระให้ไหม
อ๋อ
แกพูดแบบนิ่มนวลมากเลย
อ๋อ
คือแกมาแอบดูทุกวันนะครับ
ครับ
เพราะเห็นต้นกล้วยเห็นต้นไม้
อืม
เห็นต้นพยุงอะไรเงี้ยเพราะว่า คือผมก็ทำจริงๆถ้าพูดจริงๆอ่ะน้อมทำด้วยความศรัทธาครับ
โหนี่ถ้าท้อแท้งแต่ปีแรกนี่ไม่ได้อย่างนี้เลยนะ
ไม่ครับ
โอ้นี่ขนาดนี้พ่อแกก็ยังเห็นเนาะเห็นความตั้งใจของลูก
ครับ
เนี่ยพริกมะเขืออะไรต่างๆมีกินหมดเลยนะฮะ
เนี่ยครับเนี่ยฟักทองผมมีแต่ระดับนี้ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
โอ้
ระดับนี้ทั้งนั้นครับ
สุดยอดอ่ะ
อันนี้คือปลูกครั้งเดียวแล้วก็ให้ธรรมชาติดูแลอันนี้ปลูกตอนปลายเกี่ยวข้าวแล้วครับ
อันนี้ทำแบบสูตรพ่อคำเดืองเลยเนาะ
สูตรครับสูตรพ่อกำเดือง
จะปลูกป่าแล้วจะกินอะไรก็นี่ไงกินฟักทองกินถั่วพร้ากินพริกกินมะเขือเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปลูกยางนาแล้วก็นุ่งกับยางนานุ่งกับมะฮอกกานีแล้วก็ปล่อยที่ว่างไว้
ไอ้ฝั่งนี้มันตอนมันพืชมงคลผมทยอยปลูกมาเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้ครับ
ครับ
ตรงนี้ เนี่ยไผ่นี้ก็เพิ่งฟื้นพวกต้นไม้แถวนี้จะโดนวัวควายเล่นกันหมดเลย
อืม แล้วอันนี้เมื่อกี้พ่อบอกว่าเดี๋ยวขุดสระให้แล้วแม่เป็นไงบ้างแม่
ผม แม่มาแอบดูวันนั้นให้หลานไปรับมาแกมายืนดูแกมายิ้มทุกวันนี้แกยิ้ม
อ๋อ
ยิ้มแบบ พวกพี่น้องเขาก็เริ่มเปิดใจแล้วว่าอุ้ยนาพี่นาย คือถ้าพวกเขาพูดตรงๆว่า มันเพิ่มมูลค่าเห็นเพราะว่าเหมือนผมทำนาตรงนี้
ครับ ครับ
ผมได้6กระสอบป่านใหญ่ๆนะครับ
อืม
ผมเกี่ยวมือผมทำมือเองหมดเลยเป็นข้าว
ครับ
หอมนิน
อือฮึ
เนี่ยครับ
สุดยอดเลยฮะเนี่ย
เนี่ยตอนแรกว่าผมที่ผมไว้แปลงนี้เพราะว่าผมจะปลูกป่าให้มันเต็ม
ครับ
แต่ปีที่แล้วน้ำมันท่วม
อืม
ผมก็เลยมีความคิดใหม่ว่าเฮ้ย น้ำมันท่วมผมต้องเรียนรู้กับต้นไม้
ครับ
เนี่ยแต่ตรงนี้ต้นไม้ทำให้ผมเรียนรู้อยู่แล้วว่า ไอ้ตัวที่วัดความรู้ผมได้เลยว่าพื้นนี้ตรงนี้มันรอดไม่รอดตรงไหนอ่ะพี่เปียก
ครับ
เพราะว่าต้นตะเคียนครับ
อ๋อ
ต้นตะเคียนเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เนี่ยแต่ต้นตะเคียนของผม เขาก็ทำให้ผมมีกำลังใจนะ เนี่ยครับต้นนั้น
อ๋อ
เขาจะตาย ครั้งหนึ่งแล้วแต่เขารอดได้น้ำด้วยระบบน้ำหยดนะครับ เนี่ยแล้วบังเอิญผมไปปลูกติดกับต้นกล้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับผมก็เลย
ครับ
ว่า ก็เลยยิ้มออกว่า เราทำแบบนี้มันถูกต้องแล้ว
นี่เริ่มจากไม่มีทุน
ไม่มีทุน
ไม่มีระบบน้ำ
ไม่มีระบบน้ำ
มีแต่หัวใจอย่างเดียว
หัวใจแล้วก็คนที่ support ผมเรื่องกล้าไม้คือพี่สมศรีครับ
อ๋อ
ผมพูดยังไม่อายเลยผมไปเอาแกมาก่อน
ยังไม่มีตังค์ให้
ไม่มี
โอ้โหนี่เนี่ยมันตัวอย่าง
นี่คือครูคนแรกเลยครับ
นี่เริ่มต้นจากไม่มีตังค์ก็ทำได้เนาะ
คือครูคนแรกครับคนแรกแต่ผมบอกว่าผมมีที่แล้วผมมีกำลังมีแค่นั้นเองครับ เนี่ย
โอ้เคยบอกว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงก็พวกมีเงินมาทำเนาะนี่ตัวอย่างของคนไม่มีเงินก็ทำได้นี่
เนี่ยโซนเนี่ยน้ำท่วมหมดเลย
สำคัญว่ามีหัวใจหรือเปล่าจะทำหรือเปล่า
เนี่ยครับนี่ฟักทองก็เต็มครับ
อ๋อ
ก็แล้วจะกินอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ลูกสาววันนั้นก็เก็บมะละกอสุกไปให้2
ครับ
ลูกวันนี้ลูกสาวบอกว่าตัดกล้วยไปให้ด้วยนะปะ
อืม
กล้วยน้ำว้า
ครับ
ผมก็เลยว่า
ณวันนี้ในแปลงนี้ก็ยังไม่มีระบบน้ำ
ไม่มีครับไม่มีครับแม้กระทั่งอะไร ไม่มีครับอาเปียกผมบอกไม่มี
แล้วก็ใช้ฟางอย่างเดียว
ใช้ฟางอย่างเดียว
โอ้ นี่เริ่มต้นทุนจาก0
คือ
บาทจริงๆเลยนะเนี่ย
เนี่ยเพราะว่าพวกเมล็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปขอจากกรมพัฒนาที่ดินที่สุรินทร์
โอ้
ผมไปหาเขาที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมไปขอซื้อเขานั่งหัวเราะผมอ่ะ
อืม <laughs>
เขาบอกขอซื้อผมมาขอซื้อเขาหัวเราะโดยที่ผมไม่รู้ว่ามันซื้อผมบอกเขาเอาแค่บัตรประชาชนไป
อ๋อ
คือ2 ปีแล้วที่ผมได้ความรู้มาจากกรมพัฒนาที่ดินแล้วเอามาปรับพัฒนาดินของเราเป็นประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวไอ้ถนนที่เราเห็นเนี่ยไอ้คันนาที่เห็นเนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้
ไม่ครับไม่มีครับมันเป็น เล็กๆอันนี้ผมปั้นเอาเองครับอันนี้ผมขุด เมื่อก่อนมันแค่ตรงนี้ผมมาแบ่งตรงกลาง แล้วพอวันที่10 ธันวา 61เนี่ย ผมขโมยขุดสระ
อ๋อ
นี่แหละเรื่องผมไม่บอกใครวันเกิดพ่อพ่อทำบุญ
อ่า
พระมาผมพระร่วมผมก็มาขโมยขุดสระเอาแมคโครมางุบงิบกัน
อ๋อ หมดเงินไปเท่าไหร่
หมดไป 30,000 ครับเนี่ยเงินออมเนี่ย
เงินออมเอามานี่หมดเลย
ครับที่ผมทำเงินทำงาน
อ๋อเอ้าอย่างงั้นมันก็ยังพอมีแหล่งน้ำแหละ
เนี่ย ก็ยังมีที่ว่าแต่แหล่งน้ำเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้
อ๋อ
คือผมไม่ได้ใช้ผมคิดว่า คือพอเราห่มฟางปุ๊บมันเหมือนระบบน้ำใต้ดินนะครับมันจะสื่อถึงกันปุ๊บเนี่ยลากมาปุ๊บมันก็ถ้ามันมีน้ำมันก็แถบนี้มันก็จะไม่แห้งเพราะผมสังเกตดูหลายที่
ครับ
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
เนี่ยตรงไหนที่มันแห้งมากผมต้องเอาฟาง อย่างเดียวฟางอย่างเดียว
ครับ
เนี่ยแล้วเราสังเกตดูว่าต้นไม้ที่มันแตกยอดอย่างพวกเนี้ย
อ่า
อย่างพวกไม้สักเนี่ยเมื่อก่อนที่ผมยังไม่ห่มฟางมันอยู่แค่เนี้ยครับ
อ๋อแต่พอห่มฟางก็ดีขึ้นเลย
นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วใช่มันจะดีขึ้นเลย
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับเพราะผมจะมัวแต่สร้างช่วยย้ายสร้างบ้านให้มันเสร็จ
อันนี้ก็วิ่งระหว่างสุรินทร์กับกระสังบุรีรัมย์วิ่งสองที่
กระสังครับครับ ครับ
อันนี้ก็ใช้สูตรห่มฟางอย่างเดียว
สูตรผมฟางอย่างเดียวครับ อันนี้ก็มีแต่ มะละกอเอ้ย <laughs> ฟักทองเต็มเลยครับ
ตอนนี้ก็คือพ่อแม่ก็มีความสุขกับเราไปด้วยเนาะ
ก็คือก็พูดง่ายๆคือเห็นรอยยิ้มอะครับว่าเราก็คือแก่ๆแล้ว
อ๋อ ครับ
ตอนแรกก็กลัวจะทำให้แกต้องมาทุกข์ อย่างเงี้ย
ตอนนี้กลับกลายเป็นทำให้แกมีความสุข
มีความสุข
โอ้โห
ครับเพราะว่า
สุดยอดเลย
จากเราไม่ คือมัน แม่มอบที่นาแค่นี้ครับเนี่ยแค่นี้ก็ผมว่าเหมือนเศษดินปลายเล็บอะครับ
ครับ
เหมือน
เดี๋ยวถามอีกทีตอนนี้จ่ายค่ากล้าไม้เขาไปหมดยัง
หมดแล้วครับหมดแล้วฝากบอกพี่สมศรีแล้วบอกแล้วคือผ่านแกก็จะมีอะไรแกจะให้
จ่ายหมดแล้วจากไป แต่เริ่มต้นจากไปเอาของเขามาก่อนเพราะไม่มีเงินจะให้
ครับคือคุย กว่าจะสนิทแกคือต้องแบบบอกตรงว่าพี่สมศรีก็เหมือนแบบ คือสไตล์เดียวกัน มันก็เลยสื่อถึงกันโดยที่อัตโนมัติ
นายังทำอยู่เพียงแต่ปรับคันนาให้กว้างขึ้น
นายยังทำอยู่ ครับเพราะว่าคือตั้งใจว่ากว่าต้นไม้มันจะโตเราก็ยังใช้ประโยชน์จากนาได้
ครับผม
แต่คือที่ผมเว้นไว้เพราะว่าผมเรื่องชอบเรื่องกสิกรรม ผมจะมาเปรียบเทียบกับห่มฟางกับที่เราไถตรงนี้เพื่อเราเห็น พอดีมันดินมันดีขึ้นเรื่อยๆครับ ตรงนี้ดินขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า อันนี้พอเลยจากหน้าฝนไปผมจะหว่านเม็ดถั่วพาเลยนะครับ แล้วพอฟางมันยุ่ยปุ๊บถั่วพามันจะขึ้นของมันเอง แล้วมันจะคลุมหน้าดินให้เรา
เดี๋ยวดูป้ายนี้หน่อยนะครับ
ครับ
เนี่ย
เนี่ย
นี่เดินตามปราชญ์
เดินตามปราชญ์ครับ
นี่ยังไม่ได้ติดเนาะ
ยังครับโล
เขียนก่อน
ก็มันเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเมื่อพ่อแกเปิดโอกาสให้เราเราก็จะเอาไม้ที่ผมมีอยู่แล้วมาแขวนตรงนั้น
อ๋อ ครับ
จะแขวนตรงข้างหน้าอันนี้เราแค่ว่า เราเตรียมก็เลยว่าวันนี้เปียกมาให้กำลังใจแล้วพ่อก็
ครับ
เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีครับ
โอ้โห
มันเป็นสิ่งที่ที่ผม
เป็นนิมิตหมายดีมากเลยเนาะ
ครับ
สุดยอดเลย
เนี่ย ผมก็เลยต้อง
อันนี้เขียนเองด้วย
เขียนเองครับ
อ๋อ
เขียนเองคือผมมันเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
เนี่ย
สวยงามฮะ
เขียนเองครับ เนี่ย
แต่ปาดนี่ยอหญิงกะลันนะ
รอยิงอะครับ
<laughs> ยอหญิง
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเพราะว่า
อันนี้เราก็มีกินละนะ
ครับมีกินแล้วครับพริก
นี่มีพริกมีอะไรกิน
นะ
นี่เป็นตัวอย่างได้ดีมากเลยครับว่าเริ่มต้นจากไม่มีเติงไม่มีเงิน
เขา
นะฮะเริ่มต้นจากหัวใจ
เนี่ย มันมีแค่ ทางแล้วก็ ด้วยความชอบเสร็จด้วยความศรัทธา มันตามลำดับ
ศรัทธาต่อแนวทางในหลวง
ใช่ใช่ครับแล้วก็แนวทางปราชญ์ที่ท่านได้ทำไว้ครับ
ครับ
เนี่ยแล้วพวกพี่ๆที่ช่วยกันก่อขึ้นมา
แล้วจากตอนเริ่มต้นที่มีคำพูดของคนใกล้ชิดอะไรต่างๆนี่ท้อไหมแล้วเราก้าวข้ามมายังไงฮะ
คือผมเป็นคนที่ว่าต้องมองตัวเองให้ออกครับว่าสิ่งที่เราทำเราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขา เราต้องแยกตรงนี้ให้ออกนะครับว่า
ครับ
ถ้าเขามาเบียดเบียนเราอันนั้นก็แค่คำพูดหรือกระทบมาเราก็ต้องปล่อยหน้าที่เราคือต้องสร้าง ร่างกายเรามันมีแต่ไปกับไปอะครับ เนี่ยเวลาที่เหลืออยู่เราต้อง ต้องอยู่กับเวลาให้มันคุ้มค่ามากที่สุดที่เรามีอยู่ครับ
เขาพูดบั่นทอนกำลังใจเขาพูดไปแต่เรามีหน้าที่ทำ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาคำพูดเขามาทำให้เราหมดแรง
ไม่ครับ ไม่ครับ
อ๋อ
เนี่ยพ่อแม่ก็ท่านผู้มีพระคุณ
ครับ
ท่านก็คือเราอาบน้ำแกอาบน้ำร้อนมาก่อนเราบางครั้งสิ่งที่แกเห็นอาจจะไม่เป็นจริตที่แกโดนนะครับเนี่ยแต่เราบอกว่ามันดีอ่ะ มันดีของเราบางทีเราไม่ลงมือเหมือนเราไปเห็นต้นไม้เหมือนพี่ปลูกไปเห็นต้นพี่โตแล้วไม่เห็นตอนที่ปลูกพี่ต้องอยู่กับเขา
ใช่
อยู่กับอะไรมั่งถ้าความจริงอ่ะต้องมองเห็นว่าพอเรามาทำเองปุ๊บหุยมันไม่ใช่ธรรมดา
มันไม่ง่าย
ใช่ครับ
คือเห็นต้นไม้เราโตคนนั้นโตคนนี้โต
ครับ
ทาง Facebook ทาง YouTube
มันไม่ใช่โลกสวยอย่างนั้นนะพี่ผมมันไม่ใช่โลกสวยเลยครับ
นั่นนะสิ ใช่ไหม
เนี่ย
กว่าเราจะมีต้นไม้มาโพสต์ต้นโตๆเนี่ยโอ้โหคุณไม่เห็นปีหนึ่งปีสองของเรายังไง
ไม่ต้องเห็นตั้งแต่จากนาโล้นๆอย่างเงี้ย
อ่าใช่
เนี่ย ผมก็เลยบอกว่า ถ้าผมเลือกได้อะเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมขอทำแบบนี้เลยดีกว่า
อืม
เนี่ย
แต่ตอนนี้มาเริ่มต้นตอนอายุประมาณเท่าไหร่ตอน ปี61
ที่61ตอนนี้ผม46อะครับ
46ก็เริ่มต้นประมาณ44
ครับ ครับเพราะว่าลูกชายเวลาดูสิ่งถือถึงคนจะดูกับลูก
เนาะ ประมาณ อ๋อ
ลูกเราก็จะบอกเหมือนตรงแปลงเนี่ยพาไปลูกไปดูที่อันหนึ่งเสร็จลูกก็บอกจะเอาแบบนี้
ลูกชายบอกจะเอาแบบนี้เลยเหรอ
ครับจะเอาแบบนี้เดินทางเข้าอันหนึ่งจะไปถ่ายรูปคู่จะเอาแบบนี้
อ๋อ เขาจะอุโมงค์ต้นไม้
ใช่ครับเหมือนตรงทางเข้ามาเนี่ยจะเอาแบบนี้
โอ้ ครับ
เนี่ยพอลูกชายเงี้ย
ลูกชายดูถึงสื่อถึงคนนี่อายุเขาเท่าไหร่
ตอนนี้เขาอยู่ป.6
ป.6
เดี๋ยวเขาดูกับผมพร้อมกันแต่เขาดูตั้งแต่อยู่ป.4
โอ้โหก็ดูจะชอบด้วยเนาะ
ต้องชอบครับคือผมไม่ได้บังคับนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้บังคับเหมือนกับมาถึงฟักทองจะเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องผสมเกสร
แต่เห็นบอกว่าวันนี้ลูกชายอยากเจอผมเนี่ย
อยากเจอแต่เขาไปโรงเรียนเปิดเนี่ยผมก็เลยว่า
อ๋อ โอ้ไม่เจอนะ
ครับพอ
แฟนคลับตอนอยู่ป.4
อย่างอันหนึ่งเขาก็เจอแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเจอแล้วครับผมบอกเงี้ย
ครับ
มันพยูงนี่ตอนแรกเขาก็แอบโตไม่รู้เขาแอบโตตอนไหนผมพูดตรงๆว่า บางครั้งเหมือนต้นนี้แหละครับเราปลูกประดู่เรากลัวไม่รอด
ครับ
ผมก็เลยเอาต้นผมไม่เข้าใจว่าเวลาต้นไม้แดงกับ ต้น อันนี้มันอยู่รวมกันแล้ว
อืม
เพราะว่าผมดูสื่อจากของพี่ไงผมก็อยากลองว่า
อืม แล้วมันมีอะไรบ้างในนี้
แคนา แล้วก็ไม้แดงแล้วก็ผักหวาน
และไหเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
อาจารย์ไพรัตน์นะครับผมเรียนแบบแก
เดี๋ยวพี่แหวกหน่อยดิดูหน่อย
เนี่ย อาจารย์ไพรัตน์แกเอาหม้อดินใส่น้ำเพื่อที่ความชื้นเพื่อให้ผลผักหวานมันขึ้น
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยลอง
แล้วได้ผลนะ
ผมไม่เห็นมันตายไงครับมันก็ขึ้นของมันอันนี้ก็ขึ้นของมัน
อ๋อ แล้วไหในน้ำไอ้น้ำในไหนี้มันลดลงบ้างเนาะ
มันก็ลดลงบ้างครับผมก็เปิดอย่างเงี้ย
แต่มันเย็นนะเนาะ
มันผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ
เออ
ผมก็คิดอย่างนั้นเพราะว่า
สูตรนี้เข้าท่าเลย
ผมก็ ไปอาจารย์ไพรัตน์มาก็เห็นผมก็เอ้ยผมไม่ต้องไปซื้อผมมีไหเก่าๆอยู่นี่
ครับ
เพราะผมยังพริกขี้หนูผมเพิ่งปลูกนะครับ
อันนี้ในระหว่างที่รอไม้สักโตก็ปลูกพริกไปก่อนเนาะ
<coughs> คือปลูกให้เขาดูแลกันเอง
ครับ
ไม่ต้องมาลดน้ำไม่ต้องมากังวลคือเรามีหน้าที่ไปทำอย่างก็ทำไป
ครับ
เงี้ย คือต้องเรียนรู้กับตนเองอะครับคุณจะเตรียมงานยังไงอะ
ครับ
ต้องเตรียมงานยังไงแต่สิ่งต้องได้คือใจอะครับ
อืม
เนี่ย ใจต้องพร้อมที่จะเปิดพร้อมที่จะเรียนรู้เนี่ย
ครับ นี่ชัดเจนสุดยอดแห่งตัวอย่างเลย แล้วมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องที่จะเดินตามพ่อบ้างไหม
คืออันดับแรกถ้าฝากอะผมบอกว่าคือดูตัวเองให้ออกก่อน
ครับ
ดูตัวเองให้ออกก่อนแล้วไม่ต้องถ้าตัวเองมีกำลังแค่ไหนก็ทำแค่นั้น
ครับ
นะ ปลูกวันละ3ปีละ2ต้น3ต้นมันจะดูแลง่ายนะครับถ้าไม่มีรั้วแบบนี้ก็เอาแค่ไม้ตีเป็นกรอบ
อืม
แล้วไปขังไว้ประมาณห่างแล้ววัวควายมันเข้าไม่ได้ พอต้นไม้นี่มันโตปุ๊บมันคนเรามันมีกำลังใจเลยครับแล้วค่อยขยับขยับขยับไปเงี้ยก็มันเป็นเรากินข้าวเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง
อืม อ๋อใช่
เนี่ย ลูกชายบอกว่าปีแรกที่ปลูกต้นไม้โอ้เหนื่อยมากปลูกแค่ไม่กี่ต้นร้อนก็ร้อนมาแป๊บเดียวกลับบ้าน
อ่า
พอมาตอนนี้ ยังมีที่หลบ
อืม
ปลูกเป็นร้อยร้อยต้นแต่ก็
หลบได้
ได้ครับนั่นแหละครับ
ลงมือทำคือคำตอบ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย